สวัสดีค่ะย่าตาจาก Boonta thasa thasa นะคะ วันนี้ก็มาดูผักหวานป่าอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมนี้ก็จะปลูกอยู่ 3 ต้นนะ ปลูกพร้อมๆกัน ส่วนที่แสลมคุมเล็กๆนี้เป็นผักหวานป่าที่ปลูกในปี 63 นะคะ ผักหวานป่าทั้ง 3 ต้นนี้ปลูกวันเดียวกันนะคะ เมล็ดพันธุ์ก็เอามาพร้อมกันนั่นแหละ เป็นลักษณะต้นกล้านะคะ อันนี้เอามาปลูกนะ มีอยู่ทั้งหมดก็ 3 หลุม ส่วนพี่เลี้ยงตะขบนี่ปลูกขึ้นมาทีหลังนะคะ เพิ่งปลูกได้ 2 ปีเอง สำหรับผักหวานพวกนี้ก็อายุ 3 ปีนะคะ 3 ปีกว่าๆแล้วนะ อันนี้เป็นต้นที่ 1 อันนี้เปิดน้ำทิ้งลืมนะคะ เขาก็เลยแตกยอดนะ กำลังจะแตกยอดนะคะ นี่ ก็ถือว่าเป็นผักหวานป่าที่โตพอสมควรแล้วนะคะ ถ้าจะพูดว่าพ้นตายก็ว่าได้นะคะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นที่2นะคะ ต้นอยู่ตรงกลางเนี่ยจะเติบโตได้เร็วกว่า ในหลุมนี้จะมีอยู่2ต้นนะคะ เนี่ยก็โตทั้ง2ต้นเลย ก็แตกยอดขึ้นมาประปรายนะคะ ไม่แตกเยอะ ทั้ง3ต้นนี้จะห่างกันประมาณครึ่งเมตรนะคะ อันนี้เอามาให้ดูว่ากิ่งของเขานะคะ ที่กิ่งกระโดงขึ้นมาช่วงแรกๆในหญ้าเด็ดนะ แต่งกิ่งเขาก็เลยจะไม่ค่อยสูงนะคะ แต่ว่าจะมีทรงพุ่มได้เยอะนะ อันนี้ก็ถือว่าพ้นตายนะคะ อันนี้ต้นที่2นะคะ ก็ถือว่าเติบโตมาก ก็ยังไม่แตกยอดสักเท่าไหร่นะคะ คงอีกเดือนหรือ2เดือนนี่เขาก็จะเริ่มแตกยอดแล้วนะคะสำหรับผักหวานชุดนี้ ส่วนต้นนี้นะคะ นี่เป็นต้นที่3หักไป3ครั้งนะคะ นี่คือไก่เขี่ยหักไป3ครั้ง ก็งอกขึ้นมาใหม่ ในหลุมนี้จะมี2ต้นนะคะ ต้นหนึ่งใหญ่อีกต้นหนึ่งเล็ก ต้นเล็กนี่ยังหักเป็นครั้งที่4ด้วยซ้ำนะคะ เนี่ย ผลของการหักนะคะ ต้นของเขาหักแต่รากยังอยู่ก็จะเติบโตขึ้นมาใหม่นะคะ ช่วงนี้ย่าได้คลุมฟางแล้วนะคะ ก็ล่นเวลาการรดน้ำไปได้นะสำหรับ3ต้นนี้ 2-3 อาทิตย์ค่อยลดก็ไม่เป็นไรนะคะ เดือนหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะ เขาก็แดดส่องจัดอยู่ อันนี้ไม่ได้อยู่ร่มสักเท่าไหร่นะ ใบก็เลยค่อนข้างจะเหลืองนะคะ เนี่ย แล้ววันนี้ก็ถ่ายเป็นเวลาช่วงเที่ยงด้วยนะคะ เนี่ย อันนี้ถ่ายให้ดูระยะห่างของเขานะคะ ทั้ง3ต้นนี้ห่างกันก็สักประมาณครึ่งเมตรนะคะ ก็เติบโตไม่เท่ากันนะ แต่ก็รอดตายไปแล้ว เอามาให้ดูนะคะว่าการปลูกผักหวานไม่ใช่ว่าจะโตเสมอไปนะคะ ก็เอาไปเปรียบเทียบแล้วก็ลองทดลองดูนะคะ วันนี้จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ